ไม่ได้ชวนใครเลยก็แค่แบบว่า
อยู่กันตรงเนี้ย ก็เจอกันแล้วก็นั่งเล่นกัน
เจอกันที่ห้องนี้ก็แค่นั่งเล่นแค่นั้นเองแต่มันก็
ใครมาเจอก็เล่นใครไม่เจอก็
ใช่
อันนี้เจนคือโอ้
แต่มันแค่แบบเจอหน้าเดิมๆแค่นั้นเองนะทุกคน
อันนี้คือสั่งอันไหนบิวเลยป่ะอันใหญ่เลยป่ะ
เพราะตอนแรกให้คุยตอนเย็น
เจอเจอหน้าเดิม
มันแค่เจอหน้าเดิมๆแค่นั้นเอง
แล้วก็เป็นไง
ลืมไปว่ามีของเมื่อเช้า
คือจริงๆมันก็แบบไม่ได้เป็นแก๊งที่แบบเป็นกิจจลักษณะขนาดนั้นแต่มันก็แค่
แต่เป็นกลุ่มคนที่ลงมากินข้าวแล้วอยู่ก็โผล่มาก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
เออมันแค่แบบลงมาเวลาแบบใกล้เคียงกัน
เออ ไหนคะ
ไม่มียี่สิบสี่มีสี่สิบสองก่อน
ผลไม้
กลับมาแล้วค่ะ พอละมา
โอ้เปรี้ยวอ๋อ
แล้วโมเล่นไหมอ่ะ
โมยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย กำแพงขาวขึ้นนะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
กำลังมา
บ้าบอ
เพราะว่าเราปรับฟิลเตอร์ให้มันขาวหรือเปล่า
ใช่
ต้องแจกการ์ดให้หมดหมดได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แค่ทีละใบมาสอนไหน
อ่ะพี่เชิญเชิญ
หวานมาฝั่งนี้มา ชอบตรงนั้นเหรอ
เปลี่ยนอืมมันได้ที่แล้วไม่เป็นไรได้อย่างนี้แหละได้นั่ง
เอาเปลี่ยน แต่ฉันขยับไปนู่นเออ
ต้องเจอมานี่ไหม
ขอบคุณมากค่ะการติดตามในวันนี้นะคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยเราไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
ไม่เปรี้ยว เปรี้ยวมาก
หวานไปแล้วเราก็จะไปกินข้าวแล้วเหมือนกันจะไปจัดจัด
ใช่
อ้าว
จานให้ไลฟ์ต่อไหม
อ้าว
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 ฮะ
ก็อยู่ในไลฟ์เป้ต่อไง
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
ตะกี้ตะกี้
อ้าวอ้าว
จอดับไปค่ะ
อ้าวอ้าวโอ้
มันต้องกดหน้าจออยู่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
โอ้อะไรโอ้ สวยใช่ไหมล่ะต้องมองบ่อย
กลับมาแล้วค่ะ แล้วก็ไปเอาข้าวมาแก๊สมาแมวอี
ขอหนึ่งชั่วโมงแล้วกันหนึ่งชั่วโมง
ของฉันเหลืออีกยี่สิบนาทีไปละ
ของฉันอีก ยี่สิบนาที
เฮ้ย
ยี่สิบสองอ่ะ
เจอกันนะคะ
เฮ้ย
ก็คือตอนนี้น่าจะนั่งเล่นเกมนั่งกินข้าวกันก่อนแล้วก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า อยู่ที่หอกันไปยาว
ต้องซักผ้าด้วย
ของเจอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ๆอะไรป๊อปเปอร์เหนื่อยจุงอ๋อซ้อมเต้นเสร็จแล้วใช่ไหม
ป๊อปเปอร์
ป๊อปเปอร์เข้ามา
ห้องอยู่ชั้นไหนไปเคาะห้องวีนี่
ก็เปิด
น้องน้องยังไม่ถึงเลย
น้องเหรอ
อ้าว
น้องอยู่ theater กัน
เอาเหรอ
โห
อ๋อ
ซ้อม
ไม่
โอ๊ย
ยัง
รอพี่ชวนมีเพราะแบง
ซ้อมหนักกว่าเราอีก
ยอมได้ปะเนี่ย
ยอม
มีบ้างมีบ้าง
เราสองวันแล้วเราพักก่อน
ไม่ได้เอามา
ยอมยอม
อยู่ข้างบนเหมือนกัน
ปวดแขนนะแบบกล้ามจะขึ้นอะ
คล่องอะไรไม่คล่อง อ่ะกี่ใบสามเหรอ
สามแล้วปะ
วันนี้นะคะเราได้ส่ง เฮ้ยโมบายเล่นแทนไง
อ่ะพี่ไม่ได้หรอ
อ้าวพี่เชิญไม่เล่นเหรอ
เดี๋ยวฉันไปจัดเก้าของก่อน แล้วก็ทำงานด้วยนิดนึง วันนี้เราไม่ได้ไปดูน้องๆนะคะ ส่ง
ส่งตัวแทนไป
ตัวแทนเป็นมิวรี
อุ๊ย
มิวนิกแล้วก็แบมเบิร์ก
โอ้โหย โอ้โหเฮ
ไปดูน้องนะคะ
อ๋อ
แต่แบบต้องรอก่อนว่าพี่เค้กพี่พี่ก็ยังแบบไม่ได้กินข้าว พี่กินของข้าวก่อน
อ๋อนี่คือของหวานไว้ตบท้าย ส่วนดิฉันกินไปแล้ว ปกติจะมานั่งกินตรงนี้แต่ไม่รู้ว่ามีคนมานั่งปาร์ตี้
น้ำใสกับเจ้าเข็มใครสูงกว่ากันเจ้าเข็มสูงเท่าไหร่ลูก
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
พี่หนูก็ลองเลยว่าใครสูงกว่า
ลองยืนนี่ลองยืนลองยืน
แบบลองด้วยกันแล้วล่ะ
ไม่หนูหนูไม่ถึงเจ็ดสิบใช่หนูไม่ถึงเจ็ดสิบ
เอาเหรอ เจ้าเข็มกินข้าวยังหรือเปล่า
หนูน่าจะเกือบเกือบแต่ยังไม่ถึง
ไม่ลองลองได้นั่งเลย
ฮัลโหลเป็นกรรมการให้
สองทางไว้เอาทั้งคู่เลยจะได้แบบ
สูงมาก เฮ้ย เจ้าเข็มว่าพี่ผัก
พี่ใครสูงกว่าพี่ผัก
พี่ผักดูเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเราตัดเดินตรงอันนี้เส้นนี้เส้นนี้เอาไป
เจ้าเข็ม
ไป
กับเฮ้ย
เจ้าเข็มว่ะ
เออ
สูงกว่าจริงเหรอโอเคโอเคโอเค
เจ้าเข็มเจ้าเข็มอายุเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
เป็นน้องคือแบบว่าสูงอย่างเงี้ย
เด็กสมัยนี้โตเร็วมากเลย
เนี่ยสับไพ่ก่อน
จะได้ไหมเนี่ยของหนูเนี่ย
เฮ้ยทำไมอันนี้เป็นอย่างเงี้ยเคยเทส
ภาพไม่ชัดเพราะว่าเน็ตไม่ดีเลยค่ะ
งั้นผมเก็บ
เดี๋ยวรอไปไลฟ์ที่บ้านนะ รอก่อน
ไว้
แต่หนูไม่เน็ตตัวเองแล้วนะ
ตอนนี้น้ำใสกำลังเชื่อมต่ออยู่นะคะ
แบมบูกำลังลงมา
กำลัง ทำการเชื่อมต่อเพราะว่าน้องไลฟ์ใน
เก่งมากทุกคน
iPad มันก็เลยต้องเชื่อมใช่ไหมก็
ใช่เพราะว่าโทรศัพท์ไอ้นี่อยู่
Wi-Fi รอแป๊บนะคะ น้ำใสกำลังทำการ
สับไพ่แบบ
ซ่อม
อีกด้าน <laughs> ลองสับไพ่แบบนี้ดูโอ้ยลำบากกว่าเดิมอีก
ลงรูปแล้วงั้นหนูลงรูปก่อนแล้วกัน
อ้าวแม่โทรมาแล้วแสดงว่าแม่ถึงแล้ว
แม่เราแป๊บนึง
เอ้า
ยังไม่ได้เล่นเลย
แม่ <laughs> มามีแล้วแป๊บ
ไปรับโทรศัพท์แม่ก่อนนะคะ
รับโทรศัพท์แม่พี่รับโทรศัพท์แม่แป๊บนึงนะคะ
อันยอง
ฮัลโหล
อันยองเล่นด้วยไลฟ์อยู่
ไลฟ์เหรอ โอเคครับ
เนี่ยแต่ว่าหนูพี่ผักอะเพราะว่าเล่นเกมใช่ไหมไม่ตอบไลน์เลย
ก็เนี่ยฉันฝากบอกใครสักคนหนึ่งให้ไปบอกในไลฟ์เธอด้วย
อ่าจริงๆเรามีฉายาแบบอยู่แต่เราพูดออกสื่อไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นฉายาที่ห้ามพูดออกสื่อเลย
ทุกคนอยากแบบอย่างนี้ได้อะ
ต้องอุ๊บหนึ่งอุ๊บหนึ่ง
ทำไงวะ
แต่ถ้ามันจะเสียนะพี่แม่
กรีดใช่
ทำไม่เป็นอะเห็นเห็นแบบว่าตอนดูดวงไพ่ยิปซีเขาทำแล้วมันเท่
คือหนูแชร์รูปจากไอแชร์รูปจากไอจีมาเฟซบุ๊กไม่ได้ต้อง
ก็มีพี่เป้เหลทอง
เพเลทอ
สถาปนาตัวเองด้วยนะ
สถาปนาตัวเองพี่เป้เหลทอง
เอาเลยเธอเต้นทะเลทออยู่ใช่
เอ้ ยวาซาน
ว่าว่าว่าไป
แต่เป็นพี่กุลพี่กุลเหรอพี่
บอกกูติ๊กดิ
พี่กุล พี่กุลเหลทอ
ครูคะงานงานนี้หนูอยากเหลทอ
เออแบบแบบเวลาไปออกงานคู่ขาวันงานนี้วันวันนี้หนูอยากเหลทองค่ะ
อ่ะ
จะจำ blocking ใหม่นะ
บาย
โอ๊ยไม่แต่ถ้าที่เต้นวันเนี้ย
อ๋อเต้นตัวเต้นเต้นเออเออ
ถ้าที่เต้นวันเนี้ยได้
เออ ได้
ไม่จำที่อื่นแล้วจำแค่ที่นี้แล้วค่ะพอแล้วไม่จำที่อื่นแล้วงง
อ่ะ
อืมรักสงสารรักตัวเองมาก
ทำไมอะ
พูดบ่อยมาก
แก
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด